ครูเชิญแป๊บหนึ่ง ครูเชิญเพื่อนแป๊บหนึ่ง ค่ะ ครูเชิญคนที่ครูรู้จักอะค่ะ ยับ ยับ อันนี้เป็นการเชิญเพื่อน อันนี้คือเนี่ย ครูใครเชิญครูเชิญ ยับอีกคำไกลวีด้ายับ ยับ อันนี้คือเชิญคนที่ครูรักนะ ค่ะ แล้วก็อย่าเศร้า เนี่ย คนเหล่านี้โอเค อันนี้ก็ไม่อยาก แค่นั้น สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมอาชีพที่รักค่ะวันนี้ครูโรสได้ลูกค้าเป็นหุ่นนะคะเธอใจดีมากแล้วครูก็เลยมองว่าถ้าครูสอนแล้วครูบอกทุกท่านว่าวิธีครูทำยังไงอะ ดีทำให้ลูกค้าเห็นผลเร็วอะค่ะคือครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าครูใช้ Warmekissen วางเป็นรูปตัวทีนะคะตอนนี้วางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วครูจะวางไว้ที่ปลายเท้าลูกค้านะคะ อันนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะตอนนี้นะคะใครจะเขียนอะไรมาเนี่ยครูไม่ได้ดูแล้วนะคะ ครูจะนวดให้ลูกค้าแล้วครูจะคลึงนะคะ หนูซูมได้นะจ๊ะว่าตรงนี้นะคะลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ ศีรษะเลือดไปเลี้ยงไหลเวียนไม่สะดวกไปที่ศีรษะดังนั้น การที่เราจะนวดนะคะ ครูกลับมาเน้นค่ะ จริงๆครูนวดผ่านไปแล้วนะคะลูกค้าท่านนี้เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ ครูจะบอกว่าการนวดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเรา นวดเต็มฝ่ามือนะคะแล้วก็ลูดแล้วก็รีดไปตามขอบกระดูกมันสำคัญมากค่ะ แล้วที่สำคัญอะไรทราบไหมคะตัวเราเองเนี่ย จะต้องรู้จักโยกด้วยนะคะ โยกแล้วก็คลึงเป็นจังหวะ ทราบไหมคะว่าทำไมครูถึงนวด วันละ 4-5 ครั้งนะคะ แต่ครูไม่เหนื่อยเพราะว่าครูเหมือนกับว่าครูได้ไปออกกำลังกาย นะคะครูถึงอยากบอกพวกเราว่าการที่เราฝึกเหมือนการที่เราออกกำลังกายเนี่ย มันดีมากๆเลยค่ะ ดีต่อตัวเราเองแล้วก็ดีต่อลูกค้า ลูกค้าสามารถสัมผัสได้ค่ะว่า คนนี้นวดดีหรือไม่ดีคนนี้ใส่ใจหรือไม่ใส่ใจ ครูจะบอกนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นหมอนวดมาเป็นสิบสิบปี แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณลืมตัวหรือคุณพลาด นวดลูกค้าด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีไม่มีความสุข คุณก็พลาดได้ค่ะ แล้วปากต่อปากนะคะเวลาลูกค้ามาหนึ่งปากแล้วทำให้เราไม่ดีบอกไปถึงเพื่อนถึงพี่ถึงน้อง ก็จะทำให้งานของเราไม่ดีเช่นกันแล้วร้านนั้นจะมีลูกค้ามาอีกหรอคะ ปัจจุบันนี้ทุกอย่างไวมากในโลกของมีเดีย ดังนั้นครูอยากฝากบอกเพื่อนร่วมอาชีพที่รักทุกท่านค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ การ NuadThai เป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ และก็ครูอยากบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรด้วยใจ มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสัมผัสได้พลังงานที่ดี ดังนั้นคิดไว้เลยนะคะคิดสิ่งดีๆว่า เราจะทำให้ลูกค้าท่านนี้หายเจ็บหายปวดนะคะ ทำให้ดีที่สุดดีในแบบของคุณนะคะ ครูฝากขอบคุณเพื่อนร่วมอาชีพที่แชร์ออกไปนะคะ วันนี้ครูมีผู้ช่วยอะค่ะ วิธีการนวดมือที่ได้ผลประคองมือลูกค้าแบบนี้ค่ะ โอบอุ้มแล้วถ้านวดเรานะ ต้องสง่า จะทำให้เราไม่ปวดเส้นปวดหลังปวดเอวนะคะ ดังนั้นต้องถนอมทั้งตัวเราเองแล้วก็ลูกค้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ทราบไหมคะว่าลูกค้าครูประทับใจในการนวดของครูเพราะว่าครูใส่ใจทุกส่วนของลูกค้า ครูฝากความคิดถึงถึงนักเรียนครูทุกๆท่านด้วยนะคะ ว่าครูไม่ได้อ่านข้อความนะเขียนไว้ แล้วใครรักครูแชร์ไปบอกเพื่อนๆเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะครูโรสทำนวดอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้แตกต่างหรือพิสดารจากพวกคุณไปมากน้อยแค่ไหนเลยแต่ครูมีความตั้งใจ หัวใจเต็มร้อยที่จะให้ลูกค้าใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็เนี่ยค่ะยิ่งผู้สูงอายุนะใครนวดผู้สูงอายุ ครูดีใจมากเลยค่ะ มีนักเรียนครูแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพบอกครูว่าครูคะขอบคุณมากค่ะ ทำให้ครูมีแรงบันดาลใจว่าสิ่งที่เราบอกเราสอนไปเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมอาชีพมากดังนั้นการที่ครูทำไลฟ์ให้พวกเราดูเนี่ยนะ แชร์ไปเถอะค่ะแชร์ไปให้เพื่อนๆบางท่านที่เขาอาจจะเรียนมาแล้วลืมไป หรือเขาไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะลองทำดูสิคะ ว่างๆก็ทำให้เพื่อนด้วยกันที่ทำงานหรือไม่ก็ว่างๆก็ทำให้แฟนหรือสามีคุณหรือคนที่คุณรักในบ้าน มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วครูจะบอกนะคะว่าการนวดนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุอย่าไปกดจุดมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ผู้สูงอายุบางท่านมีเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดขอดเยอะมาก ดังนั้นการที่เรากดจุดจะทำให้เส้นเลือดเหล่านั้นนะคะแตกแล้วก็มีปัญหาได้ทีหลังเราควรจะลูบนะคะลูบแล้วก็คลึงแล้วก็สลับนะคะได้โดยใช้สันมือและฝ่ามือของเราอะค่ะเวลาเราทำเราต้องโยกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะใครที่เขียนมาเขียนไว้นะคะครูจะอ่านและตอบทีหลังนะคะเวลาที่เราทำเราต้องโยกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราได้ออกกำลังกายและเราหายใจไปด้วยนะคะ แล้วมือเราอ่ะพยายามอยู่ติดกับลูกค้าตลอดนะคะพอเราจะมาฝั่งนี้ ให้เราทำอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าครูน่ารักมากตอนแรกครูก็นวดให้เธอจนเสร็จนวดหลังเสร็จแล้วครูขอเวลาเธอ5 นาทีค่ะ ไลฟ์เพื่อให้พวกเราเห็นว่าการทำงานของครูอ่ะ ไม่ได้แตกต่างจากพวกเราเลยแต่ครูมีหัวใจที่เต็มร้อยและครู มีให้ความสำคัญกับลูกค้ามากดังนั้นแล้วครูเห็นคอมเพลนมาเยอะเลยค่ะว่า บางท่านเป็นหมอนวดมาหลายๆปีแล้วมีความชำนาญ แต่ขาดอะไรรู้ไหมคะเขาเรียกว่าลืมตัวค่ะ เอาอารมณ์ไปลงที่ลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าเกิดความเขาเรียกว่า เกิดความที่ไม่พึงพอใจในการนวดของพวกเราดังนั้นแม้เราจะทำงานคู่ก็เช่นกันค่ะ เราต้องตั้งใจไม่ใช่คนหนึ่งนวดเต็มแรง 100% หรือว่า 95% ถึง 100 แต่เพื่อนอีกบางคนนวดไปแบบพอไปทีอย่างนั้นก็ไม่สมดุลกัน ดังนั้นก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเธอได้ทิปเยอะทำไมเธอได้ทิปน้อยก็เป็นปัญหาในการทำงานเช่นกัน ดังนั้นครูจะบอกนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนกับบริษัทไหน หรือว่าทำกับใคร มันสำคัญอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ว่าคุณจะใส่ใจลูกค้าแค่ไหน แล้วก็ค่อยๆนวดแล้วก็ให้ความสำคัญ ในส่วนที่เราทำอะค่ะ แม้จะนวดแค่30นาทีซูมมาที่มือครูเลยค่ะ ซูมมาให้เห็นว่าครูทำยังไงนะคะเนี่ยค่ะอย่างเช่นการนวดที่มือครูกดอย่างนี้ก่อนค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆรีดค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อวานน่ะครูประทับใจมากลูกค้าไปนวดมาเป็น10 10ที่แล้วเขาบอกครูว่าเขาประทับใจเวลาที่ครูนวดมือสังเกตไหมคะว่าเวลาครูสัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยเขาจำอะไรได้ signature อะไรที่จำได้จาก Rose Thai Organic Spa ลูกค้าครูจะบอกว่านวดมือการแช่เท้าอย่างเงี้ยค่ะ ครูอยากฝากบอกพวกเรานะคะว่าคนที่ทราบแล้วก็ผ่านเลยไปค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ค่ะคนที่ทราบแล้วเก่งแล้วอะค่ะ ครูแชร์ภาพนี้วิดีโอนี้ก็เพราะครูต้องการให้คนที่ยังไม่ทราบคนที่มองเห็นประโยชน์เท่านั้นนะคะดังนั้นการที่เราอะจะเป็นหมอนวดที่ดีได้อะ บางครั้งประสบการณ์ หรือว่า ความที่เราทำงานมาหลายปีหรือว่าเราเรียนจบสูงๆหรือว่าเรียนนวดมาหลากหลายเรียนนวด ตั้งหลากหลายชนิดแต่สิ่งอะไรรู้ไหมคะที่ทำให้คุณจะประสบความสำเร็จเวลาที่คุณทำงานคุณทำด้วยการแบบมีความสุขในการทำไหมและก็ อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณใส่ใจลูกค้ามากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญบางครั้งแม้ว่าเราจะตั้งใจเต็มร้อยแค่ไหนนะคะ บางครั้งลูกค้าก็ไม่เห็นในความตั้งใจของเราก็อย่าน้อยใจไปเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อย่างบางท่านลูกค้าบางท่านก็จิตหงุดหงิมก็มีค่ะ ดังนั้นเราต้องรู้จักปล่อยวาง แล้วก็ให้อภัย แล้วก็ยอมรับนั่นแหละค่ะ แล้วเราจะได้สบายใจเพราะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ แล้วครูจะบอกนะ เวลานวดเราต้องโยกค่ะ บางคนถามครูว่าทำไมแรงครูเยอะจังอะเพราะครูออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ เขาเรียกท่าในการโยกตัวตนกับการหายใจอะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากที่หมอนวดไทยจะต้องฝึกนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ครูอยากให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็อยากบอกเพื่อนร่วมอาชีพว่า อย่าลืมใส่ใจลูกค้า แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม อย่าลืมขอบคุณลูกค้าในสิ่งที่เราได้ทำในสิ่งที่ลูกค้าให้โอกาสเรา นะคะ ดูนะคะว่าแต่มือของครูแนบลูกค้าไปตลอดเลยนะคะ ซูมมาที่มือครูได้ค่ะ ซูมมาที่ส่วนหลังครูได้หลังลูกค้านะคะ ดูว่าครูใช้มือนวดอย่างไร ตอนแรกนะคะ นะลูกค้ามาแบบเหนื่อยมากนะคะ ไม่มีเรี่ยวมีแรง เลือดไหลเวียนไม่สะดวก แต่ตอนนี้พอเธอได้รับการนวดเสร็จ เธอบอกว่าเธอไลฟ์ได้โรสอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ทำให้ครูภาคภูมิใจแล้วครูได้มาสอนพวกเราด้วย เนี่ยค่ะ เราอย่าลืมนะคะว่าเราไม่ใช่หมอนวดอย่างเดียว เราเป็นทูตแห่งวัฒนธรรมไทย เวลาเราอยู่ต่างประเทศเราต้องช่วยกันค่ะ ครูขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แชร์คลิปนี้ออกไป ครูขอขอบคุณเพื่อนร่วมอาชีพที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็ส่งความรักความปรารถนาดีให้กำลังใจแล้วก็นวดลูกค้าด้วยความรัก ครูขอบคุณพวกเรามากค่ะ เดี๋ยวว่างครูจะไปนั่งอ่านคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกแชร์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ครูขอหัวใจรัวๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ